สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Mcot.net ก้าวทันไอทีใกล้ตัวกับผมพีรพล อนุตรโสตหรือ Yoware ครับ วงการไอทีปีนี้มีอีกคำหนึ่งที่มาแรง นั่นคือคำนี้ครับ คำว่า cloud มันคืออะไรติดตามจากเหตุการณ์จำลองนี้ครับ
ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
โอ้หนังเรื่องนี้ถ้ากลับไปดูบ้านต้องสนุกแน่เลยอ่ะ จะ save ยังไงอ่ะ thumb drive ก็ไม่มี อุ๊ย
ฝากไฟล์ไว้กับเราไหม เราคือ cloud ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณสามารถดูเรื่องนี้ได้ ฝากไฟล์ไว้กับ cloud ฝากได้ทุกไฟล์ใช้ได้ทุก cloud จ้า
cloud นั้นแปลว่าเมฆครับ แต่ว่าตอนนี้นั้นหมายถึงสิ่งที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต ที่คนทั่วไปใช้กันมากก็คือ cloud แบบพื้นที่เก็บข้อมูลครับ แค่เราฝากไฟล์เอาไว้ เราก็ไปเปิดดูผ่านเบราว์เซอร์ หรืออุปกรณ์เครื่องอื่นๆได้ผ่านอินเทอร์เน็ต โดยไม่ต้องมาเซฟใส่ drive ใส่ดิสก์พกออกจากบ้านให้เกะกะจริงไหมครับ น่าใช้ใช่ไหมฮะ ถ้าอยากมีบ้างก็มีหลายตัวให้เลือกครับ ผมมีตัวอย่างมาแนะนำเริ่มกันที่ Dropbox ครับ พื้นที่เก็บข้อมูลชื่อดัง ให้คุณใช้พื้นที่ฟรีก่อนเลย2 กิกะไบต์จุดเด่นคือหน้าตาที่เรียบง่ายเหมือนจัดการไฟล์ในคอมของคุณเอง มีแอปให้เปิดดูจากทุกอุปกรณ์ด้วยครับ ส่วนตัวนี้ skydrive คุ้นเคยกันอยู่ครับ เพราะว่าเชื่อมกับระบบอีเมลของ Hotmail ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ใช้ระบบ Windows เป็นหลัก และให้พื้นที่ชนะเลิศครับ7 กิกะไบต์เนี่ย สำหรับคนที่ผูกติดกับ Google Doc Gmail และก็ Android เขาก็มีระบบ cloud ครับ ชื่อว่า Google Drive ที่มีจุดเด่นก็คือการอ่านไฟล์ได้สารพัดแบบนะครับ ให้มาฟรีก่อน5 กิกด้วย ซึ่ง5 กิกนี้ก็เท่ากับอีกเจ้าที่ชื่อว่า sugarsync ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ถนัดความซ้ำซ้อน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่า สุดท้ายครับ icloud จากค่าย Apple ให้พื้นที่ฟรี5 กิกะไบต์ก็จริง แต่ไม่ให้เราใช้โดยอิสระ เพราะว่าเขาตั้งใจให้ไว้สำรองเชื่อมต่อข้อมูลสำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ของเขา ก็คือ iPhone iPad iPod แล้วก็เครื่อง Mac เท่านั้นครับ ทุกเจ้าเหมือนกันครับ ถ้าอยากได้พื้นที่เพิ่มต้องจ่ายเงิน แต่แม้ถ้าเราสมัครใช้หมดนี่ 5 ตัวก็ได้ตั้ง 24 กิกแล้วนะครับ ลองใช้ดูครับ ไม่เข้าใจถามกันมาได้ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวจากพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ คืนนี้จับตา ริม เปิดตัว BlackBerry 10 ทั้งเครื่องและ OS รุ่นใหม่เป็น BB รุ่นไร้ปุ่ม มารอดูกันว่าจะทวงคืนบัลลังก์จาก iPhone และ Android ได้หรือเปล่า ทึ่งหนูน้อยโซราบอลสร้างแอปเกมในวัยแค่ 7 ขวบ แถมพ่อบอกให้แก้บางส่วนในโปรแกรมเธอก็ทำโชว์ได้นะคะ แต่ก่อนจะเป็นนักเขียนโปรแกรมระดับโลกเนี่ย ขอหนูจบป.1 ก่อนนะคะ
กลับมาชมย้อนหลังได้ทุกตอนที่ YouTube Mcot.net TV นะครับ ส่งท้ายด้วย ไอทเด็ด เช่นเคย สวัสดีครับ เว็บนี้ดูเผินๆนึกถึงหน้าขายสินค้าของเว็บ amazon.com แต่โปรดเพ่งพินิจครับ เพ่งครับ นี่มันเรซูเม่สมัครงาน โอ้โห ล้อเลียนมากันเป็นเรื่องเป็นราว แถมยังเร่งเร้าบอกเหลือในสต็อกอีกแค่หนึ่ง เอ้า ฝ่ายบุคคลซื้อไหมครับ